สวัสดีค่ะ เจอกันกับไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะไมค์ก็จะมารีวิวนะคะ รถส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ก็มากับตัว Ford Ranger XLT เป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ ที่ขายดีแล้วก็นิยมมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ เป็นสีเทาดำเป็นเกียร์ธรรมดากันนะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 854,000 บาทนะคะ เดี๋ยวลูกค้านะคะ พร้อมแล้วนะคะ เข้ามาดูนะคะ ว่าชุดแต่งที่ไมค์ให้กับลูกค้าวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นทรงของ Raptor เป็นฟอนต์ FORD นะคะ ในตัวฟอนต์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้สีไหนนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลย หรือลูกค้าชอบเป็นตัวม้านะคะ ไม้ก็ใส่ม้าให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มเติมเป็นไฟ LED ให้กับลูกค้าทั้ง 3 ดวงนะคะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีตัวแรดให้กับลูกค้าด้วย ในส่วนตัวนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะ จะเป็นม้าก็ได้แรดก็ได้นะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ไฟหน้าของเรานะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้าเลยนะ ค่ะ ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวหน้ารถนะคะ ค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นตัวมีหมุดนะค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นยาง Maxxis 700 นะคะ อันนี้เป็นขอบ 16 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ลายแม็กก็เป็นลายดอกไม้นะคะ ส่วนตัวยางของเรานะคะ เป็นยาง all terrain นะ ก็คือวิ่งลุยนะคะ ออฟโรดได้หมดเลยนะค่ะ ในส่วนของตัวเบ้ากันรอยนะคะ ไม้ก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วยเวลาเปิดปิดหรือว่าถือของจะได้ไม่ต้องมีรอยนะคะ ค่ะ ฟิล์มนะคะ ขนาดลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นขนาด 40 รอบคันนะคะ มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ทั้ง 4 ด้านนะคะราวหลังคาสีดำนะค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้หลายแบบนะคะ อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าในส่วนของสติกเกอร์นะคะ อันนี้ไมค์ก็จะส่งให้กับลูกค้าเลือกนะคะสำหรับของตัวไมค์ก็มีมากกว่า 50 ลายนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะออกแบบหรือว่าดีไซน์เอง อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวนี้เลยนะคะ ชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกระบะ liner กันบ้างเนาะ เพราะบางทีลูกค้าบางท่านบอกว่าเฮ้ยใช่ของ Ford ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นกระบะ liner ติดตั้งจาก Ford โดยตรงนะคะ ตรงรุ่นด้วยนะคะ ค่ะ กระจังหน้าตัวนี้ก็คือคืนให้กับลูกค้านะคะ ตัวเดิม ค่ะ ด้านหลังนะคะไมค์ก็ใส่ปลายดาบให้กับลูกค้า นะคะ กันชนเดิมนะคะเซ็นเซอร์4จุดก็ยังอยู่เช่นเดิมนะคะ คันนี้ก็แต่งไม่เยอะเนาะก็ชุดแต่งก็อย่างที่ไมค์บอกนะคะอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลยอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะจะแนวออฟโรดหรือว่าสายแคมปิ้งนะคะหรือสายลุยนะคะอันนี้ก็แต่งได้หมดนะคะอยากแต่งแบบไหนนะคะอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็ทักหาไมค์ได้เลยที่ 0892424073 นะคะ สำหรับคันนี้นะคะไมค์ก็ให้ชุดแต่งฟรีนะคะพร้อมส่วนลดช่วยดาวให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแต่อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube มายด์ฟอร์ด Channel ให้ดีๆนะคะเพราะว่าภายในช่องนี้นะคะจะมีคลิปรีวิวลงให้กับลูกค้าต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ